วันนี้มีเมนูง่ายๆ ตามสไตล์ป้าปูเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มีน้ำพริกกะปิเคยหอม แล้วก็มีปลาทูทอดค่ะ ลูกปลาทูทอด ตัวเล็กๆ ป้าปูชอบกินแบบนี้ค่ะ มาค่ะกินข้าวกันลาวค่ะ ก่อนกินข้าวก็โฆษณาเคยเงาะเคยหอมกันก่อนลาว ใครสนใจเคยหอมก็ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้ของพร้อมส่งแล้วค่ะ หลังจากที่ห่างหายขาดตอนกันไปหลายวันพอติดช่วงสงกรานต์นะคะ ตอนนี้มีของพร้อมส่งค่ะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ ส่วนนี้ก็คือหอมแดงดองสามรสนะคะ อันนี้คือทำตามออเดอร์ค่ะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ คือทำสดๆแล้วก็ส่งเลยค่ะทำวันนี้ส่งพรุ่งนี้ค่ะป้าปูจะไม่ทำตั้งไว้ค่ะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ สามรส หลานไม่ใส่เสื้อเทีย จะเข้ามาทักทายท่านผู้ชมอ่ะ มา เพิ่งอาบน้ำเสร็จหลานเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ ลูกปลาทู ป้าปูนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาทอดค่ะ ปลา ปลาทูเนี่ยอยู่นะต้องนึ่งเอง ถึงจะอร่อย มันไม่เหมือนสมัยแต่เล็กแล้ว มาลูกมาทักทายท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ
มันร้อนก็เลยใส่เสื้อ
ใช่ค่ะหลานสาวเพิ่งอาบน้ำเสร็จหล่นแต่เดี๋ยวเราไปเปิดสระกันแล้วนะลูกนะ ย่ากินข้าวเสร็จก่อน
แสดง
แคบกินค่ะแต่เดี๋ยวได้แคบไปส่งของเรา เพราะว่าส่งของช่วงบ่ายรอบเดียวมาค่ะอ้ำ
แล้วก็ไปทำธุระที่อื่นอีก
ใช่ ผักหลากหลายค่ะวันนี้ นี่ผักน้ำลวก
ตามด้วยลูกเนียง
อร่อย แคบกินแคบไปทำงาน นี่คือน้ำล้างมือค่ะ ต้องเปิดและเมนูแบบนี้ ลูกจะกินข้าวปลาทูหรือเปล่า ไปตักข้าวมาไปหรือเปล่า ตักข้าวมา หยอดปักบุ้งค่ะ จุ่มน้ำชุบลาว น้ำชุบเคยหอม ลูกเมี่ยงอ่อน ป้าปูไม่เน้นกับข้าวค่ะป้าปูเน้นผักเวลากินข้าว <laughs> ผักเยอะๆแล้วมันได้แรงออก มาหลากที่เนาะ อีแต่งหน้าก็แต่งไม่ทันค่ะวันนี้ แต่เดี๋ยวสิ่งที่ต้องทำคือ กินข้าวเสร็จแล้ว ป้าปูเอาไปส่งของ แล้วก็ไปเติมแก๊สให้คุณยาย แก๊สเขาหมด เอาถังแก๊สไปเติมแก๊สให้เขาล่ะ เคยหอมป้าปูตำน้ำพริกได้ แกงได้ค่ะ แกงก็หรอย ตำน้ำพริกก็หรอย ไม่ต้องไปซื้อแยกเลย เพราะเคยบางตัวต้องซื้อแยกไง หมายถึงว่าตำน้ำพริกก็อย่างหนึ่ง แกงก็อย่างหนึ่ง แต่นี่ไม่ต้องเลยค่ะ ได้ทั้งน้ำพริกแล้วก็แกง ในกระปุกเดียวกัน ไม่ต้องซื้อแยก หรอยทั้งสองอย่างเลย ไม่เชื่อไปลองเลย ลูกค้าซื้อซ้ำค่ะ ลูกค้าเก่าป้าปูเยอะ หมดแล้วก็สั่งซ้ำ มาลูกมา กินข้าว หยิบเลยค่ะ ปลาทูหยิบเลยค่ะ มันยังมีอยู่อีกแหละปลาทูอะ แต่ย่าเอามาใส่จานเลยนิดนึง ลูกค้าเก่าป้าปูเยอะ บางคนก็จะสั่งไปตุนไว้เลย เพราะเขาอยู่ บางคนคนใต้ก็จริง แต่เขาไปอยู่ภาคกลางไงค่ะ บางทีเขาไปอยู่อีสาน เขาสั่งเผื่อไปเลย ทีหนึ่งสี่ห้ากระปุก ไม่ว่าจะแกงหรือว่าน้ำพริก เคยสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเคยไม่หรอย แกงก็ไม่หรอย เชื่อละ บางเคย เวลาแกงมันจะมีกลิ่นคาว หรือว่าตำน้ำพริก มันจะได้กลิ่นคาว แต่ตัวนี้จะหอม ใช่ หอมมาก
มันหอมเป็นกุ้งอ่ะ
หลานสาวป้าปูอะ จะชอบกิน ย่าขอกินหน่อยได้ไหม กินเคยเปล่าๆ บอกกินได้ลูกแต่อย่ากินเยอะมาก กินเคยเปล่า
ใช่ไหม
มันต้องทำกับข้าวแล้วลูกถึงจะกินได้ แต่ถ้ากินเปล่าๆมันก็กินเยอะมันก็ไม่ดีอ่ะ ใช่ไหม กรอบมันหอม เวลาป้าปูทำกับข้าวร้านเช้าก็จะเรียกเอามากิน <laughs> ได้เล่นนี่ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะน้ำชุบสักครกแล้วก็ปักมากๆแล้วก็ กับข้าวสักคิดสักคุยก็โอเคล่ะ คลิปไหนแต่ป้าปูกินข้าวกับมือก็จะรู้ละสักคิดค่ะ
ย่าชอบกินกับมือ ย่าไม่กิน
ไม่ชินกินกับมือไม่ถนัดค่ะ